สื่อธรรมะพ่อครู ตอน ศึกษานิพพานต้องรู้แจ้งปฏิจจสมุปบาท
คุณอุ่น อุ่นตาลทอง อธิบายปฏิจจสมุปบาทให้ฟังบ้างได้ไหมคะ จะรอฟังใน YouTube ค่ะ ปฏิจจสมุปบาทนี่เป็นธรรมะที่สมบูรณ์แบบ ตั้งแต่ไม่รู้สังขาร และก็ไม่รู้วิญญาณ และก็แยกนามรูปไม่เป็น หรือมันสรุปมาเป็น อายตนะก็ไม่ได้ จะเริ่มที่จะเรียนรู้อีกมีผัสสะมีเวทนาเกิด ตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติ ก็ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย เพราะเมื่อไม่รู้แม้ว่ามันจะเกิดเกิดอย่างนี้แหละมันนี่เป็นสายเกิดไม่ใช่สายดับ ที่พูดไปเมื่อกี้ สายดับก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดเรียกว่าอะไรคือชาติ พอเกิดชาติพอมีชาติแล้วมันก็เกิดภพ เกิดภพแล้วมันก็สั่งสมเป็นอุปทาน มันก็ เมื่อมีอุปทานมันก็เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ออกมาเป็นตัณหา พอเป็นตัณหามันก็ออกมาเป็นความรู้สึกมาเป็นเวทนา เวทนาสุขทุกข์เมื่อเวทนาสุขทุกข์ต้องการสิ่งที่จะบำเรอสุข ไม่ต้องการที่จะอยู่ในเวทนาทุกข์ ก็ดิ้นรนหาผัสสะ ที่ตนยังจะต้องการผัสสะนั้นมาบำเรอสุข หรือที่จริงก็มาเสริมทุกข์ให้หนายิ่งขึ้นยิ่งขึ้น โดยอวิชชาก็เป็นอยู่อย่างนั้นแค่นั้น นี่คือปฏิจจสมุปบาท เพราะงั้นคนเราจะต้องมาเรียนรู้สภาวะ สภาวะหรืออาการของสังขารมันเป็นยังไง อาการของวิญญาณมันเป็นยังไง อาการของรูปของนามมันเป็นยังไง จนกระทั่ง แยกอาการได้เป็นรูปนามได้เป็นภาวะสองได้รวมกันเป็นอายตนะ ก็รู้อาการได้ เพราะฉะนั้นอาการเหล่านี้แหละเป็นอาการทางจิตเจตสิกรูปนิพพาน แล้วจิตเจตสิกรูปนิพพานนี้มันก็ยังติดสุข เกลียดทุกข์หรือไม่อยากได้ทุกข์ มันก็เป็นภาวะสองที่ดูดและผลักอยู่แค่นั้น ก็มาเรียนรู้เวทนาที่มันดูดมันผลัก จนกระทั่ง รู้ว่าเออมันไม่ต้องดูต้องผลักอะไรนี่จิตวิญญาณหรือเวทนาในมนุษย์ เพราะแม้แต่สามัญปุถุชนมันก็มีวาระที่มันไม่ทุกข์ไม่สุขมันมี อทุกขมสุขเวทนาอยู่เป็นคราวๆ เป็นเวลาพัก พักยก เคยมีโดยอัตโนมัติแม้แต่ปุถุชนก็มีพักยก แต่มันไม่อยู่นานหรอกพักยก มันยังโง่มันก็วิ่งหาสุข ก็คือ วิ่งหาทุกข์กันแหละ เพราะสุขทุกข์มันอันเดียวกันมันเป็นมายาหลอก ถ้าไม่มาเรียนรู้ว่าสุขทุกข์เป็นอารมณ์หลอกเป็นมายา มีศาสนาพุทธเท่านั้นที่ศึกษารู้เรื่องนี้ เทวนิยมทั้งหลายในโลกไม่มีศาสนาไหนศึกษาไม่มีศาสนาไหนที่จะออกจากสุขจากทุกข์ ไม่มี ผู้เรียนรู้สุขรู้ทุกข์แล้วจึงจะรู้จักอัตตาอนัตตาอย่างแท้จริงโมโทเออ ที่แท้ตัวเราอัตตาตัวกูเอ้ยกูก็โง่ก็สุขก็ทุกข์อยู่นี่แหละ จะเอาสุขไม่เอาทุกข์จะเอาไม่เอาทุกข์จะเอาสุขสุข แล้วก็บำเรอจิตอยู่เงี้ย ไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติต่อกี่ชาติ จึงมีความรู้ ถึงอวิชชาความโง่ของตัวเอง ปะโถเอ้ย แล้วมันอยู่ไหนและสุขทุกข์อะ พอสัมผัสตอนนี้ปัจจุบันผ่านมันก็ไปเป็นอดีตและก็ฝังให้ตัวเองยึดติดว่ามันมีจริงเป็นจริง ที่แท้อดีตมันก็ไม่จริง แต่นึกว่าเป็นจริงก็มาอยู่ที่สัญญาเป็นความจำเฮ้ยเคยสุขนะอย่างนี้เคยทุกข์นะอ้วไม่เอานะทุกข์อ้วจะเอาแต่สุข อนาคตก็ วิ่งหาแสวงหาที่จะเอาแต่สุข ก็จะได้ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะยิ่งกิเลสหนาโง่หนัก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 ซ้ำซ้อนเข้าไปอีก ไม่มีที่สิ้นสุด นะไม่มีที่สิ้นที่สุด ก็คิดดูคนเรามันเมื่อไหร่จะมารู้ ยิ่งเราได้รู้แล้วยิ่งจะเห็นได้โอ้โหน่าสงสารมนุษย์ และมนุษย์เมื่อไหร่จะรู้อย่างนี้ จนกระทั่งทำตนให้อยู่เหนือไม่สุขไม่ทุกข์ และจิตก็ หมดเหตุ ที่จะพาเกิด เกิดสุขนี่แหละ ก็คือเมื่อไม่เกิดสุขก็ไม่เกิดทุกข์ จิตก็ว่างจิตก็สะอาดจากเหตุ ที่มันจะสุขจะทุกข์ ก็กลายเป็นจิตอุเบกขา กลายเป็นจิตปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา และสุดท้ายก็รู้ว่าจิตก็คือธาตุปรุงแต่งกันอยู่เท่านั้น ธาตุรูปกับนาม พอตายแล้ว นาม คือจิตนิยาม ตายแล้วเลิก ตายเป็นนิพพานสาม ตายแล้วก็ไม่ตายแล้วก็ศูนย์เป็นสุญญตานิพพาน ไม่ตั้งจิตต่ออปนิหตนิพพาน ไม่ ไม่สร้างนิมิตอะไรอีกเลยอนิมิตนิพพาน นิพพานสาม จิตนิยามก็หายไป กลายเป็นดินน้ำไฟลมไปไม่มีที่ตั้ง ศูนย์ไปเลย เลิก เลิกไปเลยอัตภาพแล้วก็หายไปเกลี้ยงจ้อย เป็นปรินิพพาน ปรินิพพานเป็นปริโยสารสุดท้ายไปเลย นี่เป็นความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็เพราะรู้จากปฏิจจสมุปบาทนี่เองนะอ้าวเอาแค่นี้ก็แล้วกัน
สื่อธรรมะพ่อครู ตอน ศึกษานิพพานต้องรู้แจ้งปฏิจจสมุปบาท